ถึงเวลาแล้วครับ รีวิวเปรียบเทียบระหว่าง All New Mitsubishi Triton Athlete สองพันยี่สิบสี่ โฟร์ Wheel นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ
และเจ้าคันนี้ครับ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ Bi Turbo ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
เดี๋ยวเรามาวัดกันครับว่า สอง คันนี้ รุ่นไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
แน่ใจนะครับพี่ก๊อฟ วันนี้ผมขนขิงมาเต็มกระบะเลยครับ
เทออกเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับ ก็ตัวนี้เปิดตัวมาในช่วงงาน Motor Expo ปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่ารถตอนนี้มีพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมกันทั้ง สอง รุ่นนะครับ ทั้งรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ
และ Ford Ranger ของเรานะครับ ก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ ก็มีทั้งเกียร์ สิบ สปีด และเกียร์ หก สปีด และก็มีทั้งขับ สอง ขับ สี่ ให้เลือกเช่นกันครับ
เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบในส่วนของเครื่องยนต์กันครับสำหรับตัว Triton Athlete นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Hyper Power เอ็กซ์ ทู นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ของเราเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ เป็น สี่ สูบแถวเรียง Intercooler Common Rail มาพร้อมกับเทอร์โบคู่แบบแปรผันนะครับ ตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ เครื่องยนต์ใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสูบฝาสูบอลูมิเนียมอลลอยนะครับ คุณสมบัติก็คือระบายความร้อนได้ดี น้ำหนักเบานะครับ จะช่วยให้มีกำลังแรงในการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับเครื่องยนต์ของ Ranger Wildtrak นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน Bi-Turbo แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันต่อตารางเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน รอบ และก็จะสังเกตได้ว่าถึงเครื่องยนต์ผมจะแค่ สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ตัวเลขแรงม้าแรงบิดผมมากกว่า สองจุดสี่ ของทาง Mitsubishi
ถึงแม้ตัวเลขของแรงม้ากับแรงบิดของเราจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับของตัวเสื้อสูบฝาสูบที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยหรือวัสดุอื่นๆนะครับ อย่างเช่นฝากระโปรงที่เป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้รถของเรานะครับน้ำหนักเบานะครับ แรงม้าต่อน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าสมดุลกันนะครับ ไม่มีผลต่อการขับขี่หรือว่าการออกตัวครับ สำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ก็จับคู่มากับเกียร์ หก สปีดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้งานได้ทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่สามารถใช้งาน โฟร์ Wheel แบบ Full Time นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้ถึง เจ็ด โหมดครับ
สำหรับ Ranger Wildtrak นะครับ ไม่มี โฟร์ Wheel แบบ Full Time มาให้นะครับ แต่เรามีชุดเกียร์ที่เหนือกว่านะครับ เราให้เกียร์อัตโนมัติมาถึง สิบ สปีด ซึ่งทำให้รอบเครื่องและการเปลี่ยนเกียร์ของ Next Gen Wildtrak นะครับ smooth กว่า
สำหรับช่วงล่างด้านหน้านะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับปีกนกอิสระ สอง ชั้นนะครับ แล้วก็มีโช้คอัพ คอยล์สปริง และเหล็กกันโคลงมาให้ด้วยครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับโช้คแบบไขว้นะครับ แล้วก็จะมีแหนบ สาม แผ่นนะครับ ซึ่งคุณสมบัติตัวนี้นะครับทำให้รถกระบะ Triton Athlete นะครับ มีการขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่ากระบะทั่วไปครับ
และสำหรับช่วงล่างด้านหน้าของเจ้า Wildtrak นะครับก็เป็นโช้คอัพคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับโดยโช้คอัพของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นโช้คอัพแบบ monotube ทั้ง สี่ ต้นนะครับและช่วงล่างด้านหลังของเจ้า Wildtrak นะครับก็จะเป็นโช้คแบบไขว้นะครับซึ่งวางไว้นอกแชสซีทำให้รถมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับในส่วนของแหนบนะครับแหนบของ Wildtrak เนี่ยมี สี่ แผ่นสำหรับรถกระบะนะครับก็เราเน้นการบรรทุกการใช้งานนะครับซึ่ง feeling ในการขับขี่ของทั้งสองรุ่นนะครับที่ผมลองขับขี่มาเมื่อสักครู่เนี่ยครับต้องบอกว่า Athlete เนี่ยเขาก็ให้ความนุ่มนวลขับค่อนข้างสบายนะครับในส่วนของตัว Wildtrak นะครับผมต้องบอกว่าก็มีความสปอร์ตมีความ firm อาจจะมีการตึงตังบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้แข็งครับต้องบอกว่าเป็นอารมณ์ของความสปอร์ตมากกว่า
แต่ผมว่านะครับในส่วนของ Triton Athlete นะครับยังเหมาะกับการบรรทุกมากกว่านะครับด้วยระบบเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกส่วนด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับซึ่งดรัมเบรกจะเหมาะสมในการบรรทุกมากกว่าดิสเบรกด้วยซ้ำนะครับ เคยเห็นรถสิบล้อปะ เขาใช้ดิสเบรกไหม อันนี้คือรถบรรทุกครับอ่า
คุณก๊อฟครับผมเห็นว่าเจ้า Athlete ของคุณก๊อฟเนี่ยยังเป็นหม้อลมเบรกอยู่ใช่ไหมครับ และเหตุผลที่ Wildtrak ของผมเป็นดิสเบรกเนี่ยครับเพราะว่าของเราเป็น Electronic Brake Booster ครับผมเป็นเบรกไฟฟ้า
สำหรับเทคโนโลยีของ Triton Athlete นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ แล้วก็จะมี เอ วาย ซี นะครับ Active Yield Control นะครับ ให้การเข้าโค้งนะครับเฉียบคมแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีระบบที่เรียกว่า Diamond Sense นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ มากมายนะครับ เช่น ระบบเบรกอัตโนมัติ ชะลอความเร็วอัตโนมัตินะครับ มีเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังนะครับ ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งให้ความคมชัดมากที่สุดในรถกระบะของประเทศไทยครับ
ในส่วนของ Ranger Wildtrak นะครับก็ให้เทคโนโลยีในการขับขี่มาเต็มเช่นกันเหมือนกับเจ้า Athlete นะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับหรือจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะเป็นเทคโนโลยี อาร์ โอ เอ็ม นะครับที่มีเฉพาะ Ford นะครับก็คือตัวป้องกันรถพลิกคว่ำหรือ อี เอส พี ควบคุมเสถียรภาพในการขับขี่นะครับเซ็นเซอร์หน้านะครับตัวกะระยะตัวป้องกันการชนด้านหน้านะครับป้องกันการชนด้านหลัง Blind Spot นะครับมีมาให้ครบครันเลยครับ สำหรับเจ้า Athlete นะครับที่เขาว่าเป็นตัวท็อปเรือธงของมิตซูเนี่ยออปชั่นแน่นๆเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันครับว่าเขาจะแน่นขนาดไหน ไปครับพี่ก๊อฟพาผมไปดูหน่อย
ไปไปสิ นี่ครับคุณเฟิร์สกระจังหน้าของ Athlete นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าตัวนี้ของเราจะเป็นแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ตัวนี้สามารถอัดอากาศเข้าไปในอินเตอร์คูลเลอร์ทำให้เครื่องยนต์ของเรานะครับระบายอากาศได้ดีมีแรงกำลังมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนไฟตัวนี้จะเป็นไฟ daytime สตาร์ทเครื่องปุ๊บติดเลยนะครับชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยส่วนตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสปอตไลท์ที่เป็น แอล อี ดี นะครับให้ความคมชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับคิ้วตัว C ที่เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถ
เอ่อพี่ก๊อฟครับ
ครับ
ฟังก์ชันของไฟหน้ามิตซูเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ
ไฟหน้ามิตซูก็ตัวนี้เปิดปิดอัตโนมัติอ่าเปิดปิดอัตโนมัติคุณเฟิร์สแล้วก็ปรับสูงต่ำออโต้ด้วยนะ
อ๋อดีนะครับเดี๋ยวคุณก๊อฟมาดูของผมดีกว่าพี่ก๊อฟมา
อ่าดีครับ มีอะไรครับ
ของผมเนี่ยต้องบอกเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับพี่ก๊อฟเป็น
ครับ
Full แอล อี ดี เช่นกันนะแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าสูงต่ำออโต้เปิดปิดออโต้
อ่า ครับ
แล้วไฟผมเนี่ยปรับลำแสงออโต้ได้ด้วยแล้วก็ลดการแยงตาของรถที่สวนมาได้ด้วยนะครับ
อ่าพอเฟิร์สพามาดูแค่นี้เหรอครับสำหรับกระจังหน้านะครับตัวนี้จะออกแบบมาเฉพาะของตัว Triton Athlete เท่านั้นนะเฟิร์ส
อ๋อ
อ่าก็จะออกแบบแบบขนาดใหญ่เลยนะครับก็ให้เข้ากับตัวรถมากยิ่งขึ้นครับ
สวยครับสวย
ด้านข้างนะครับคุณเฟิร์สอ่าของ Triton Athlete นะครับก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำนะครับตัวนี้เราจะตกแต่งแบบโทนตัดดำหมดเลยนะครับล้อแม็กสีดำนะครับตัวนี้ตัวกระจกมองข้างอ่าก็จะเป็นครอบสีดำครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเป้ามือจับเปิดประตูด้านข้างนะครับสีดำนะครับแล้วหลังคาด้านบนนะครับอ่าตัดสีดำเลยนะครับแล้วก็จะมี sport bar ตัวนี้นะครับโลโก้มิตซูบิชินะ ครับสีดำ
Sport bar สวยนะครับพี่ก๊อฟ
ครับสวยครับ
นี่ผมคุ้นๆเหมือนรถแบรนด์ไหนนะเขาทำเป็นเจ้าแรกนะไปรถแบรนด์อเมริกันอเมริกันหน่อยอ่ะเนี่ยเขาเขาทำเป็นเจ้าแรกเลยเนี่ย
อ๋อ
คนทำตามบานเลยอ่ะอ่าพี่ก๊อฟครับผมขอรีโมทเข้าดูในรถหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ
อ้าวทำไมทำไมมันไม่เปิดครับพี่ก๊อฟ
วันนี้ต้องกดปุ่มนี้ก่อน
อ๋อต้องกด
ต้องกด
นี่ผมพาพี่ก๊อฟไปดูอะไรนี่นี่มาครับมาครับ
ครับ
นี่ Ford Ranger Wildtrak ผมมามีเซ็นเซอร์อยู่ใต้มือจับ
ทำไงนะ
นี่แค่ผมสอดกุญแจอยู่รัศมีหนึ่งเมตรรถเปิดครับพี่ก๊อฟแล้วเราก็แค่แตะตรงนี้เองครับ
อุ้ย เบาๆอะไร
ใช่ไม่ต้องกดเลยเปลืองแรงครับ ไปไปต่อดีกว่า
มาต่อกันด้านหลังครับน้องเฟิร์สตัวนี้จะเป็นโคมไฟท้ายแบบใหม่อ่า
อ๋อใหญ่ดีนะครับพี่ก๊อฟ
ใหญ่ดีแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ
ออกแบบมาสวย
แอล อี ดี เลยนะครับ
เอ๊ะพี่ก๊อฟครับ
ครับ
รถล้านสองยังเป็นหลอดไส้อยู่เองเหรอของผม Full แอล อี ดี นะ
สองอันเองเวลาเปลี่ยนจะได้ไม่แพงไง
อืม อ๋อแหมไม่ยอมแพ้เลยจริงๆ
เอในส่วนต่อมานะครับจะเป็นฝาท้ายนะครับก็เป็นฝาท้ายขนาดใหญ่เลยนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะมีตัวชุดเปิดตัวนี้ก็จะมีกล้องมาให้ด้วยครับกล้องสามร้อยหกสิบนะครับ
อันนี้เป็นกล้องสามร้อยแล้วก็ขนาดถอยด้วยใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ครับเป็นกล้องขนาดถอยด้วยนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดกันชนท้าย
ตัวนี้ก็มีเฉพาะ
อ่า
Athlete ใช่ไหมกันชนสีนี้ลายนี้
มีเฉพาะ Athlete ที่เป็นสีดำใช่ครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยครับข้างหลังสี่จุดนะครับ
เดี๋ยวผมขอดูข้างในหน่อยครับพี่ก๊อฟ
ได้ครับลองดูครับ
อุ้ย
โอ้ย
พี่ก๊อฟโอ้โหทำไมหนักจังอ่ะ
ก็นิดนึงเขารถรถกระบะบรรทุก
นี่เดี๋ยวพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟลงไปเปิดของผมก่อนโอ้
อ่า
รถกระบะบรรทุกคนทำงานก็เหนื่อยพอแล้วเปิดฝาท้ายให้มันสบายสบายหน่อยสิ
ไหนดูหน่อย ก็
นี่ครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับมีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้
อืมจะขาดไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ขาดครับเป็นการออกแบบมันจะตึงฝั่งนึงหย่อนฝั่งนึงครับพี่ก๊อฟ
อืมแต่น้ำหนักได้เลยนะน้ำหนักใช้ได้เลยครับ
อันนี้ก็มี torsion bar นะตัวผ่อนแรงไปเดี๋ยวเราไปดูของพี่ก๊อฟต่อ
กระบะท้ายของ Mitsubishi นะครับก็จะมีตัวกระบะ liner นะครับ แท้ของ Mitsubishi เลยนะครับมากับตัวรถของ Athlete นะครับแล้วก็จะมีตัวจุดยึดต่างๆนะครับครบเลยนะครับสำหรับในการบรรทุกโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ พื้นกระบะก็จะเป็นแบบพื้นเรียบนะครับอ่าตัวนี้ก็นั่งสบายมากขึ้นนะครับ
งั้นก็เช่นเดียวกันครับพี่พี่ก๊อฟ
ครับ
ก็คือ Wildtrak ของผมเนี่ยก็เป็นพื้นปูกระบะแบบเรียบเหมือนกันติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญของผมนะครับมีปลั๊กไฟบ้านมาให้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ปลั๊ก power outlet หนึ่งจุดนะครับของมิตซูไม่มีเหรอครับ
ฮะ ติดเพิ่มได้ไหม เรามาอยู่ภายในรถของ Triton Athlete นะครับคุณเฟิร์ส
ครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย นะครับก็ให้ความรู้สึก พรีเมียมสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเบาะอ่าจะนั่งกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับนั่งสบายนะครับ
เท่าที่ผมขับมาเมื่อกี้นะพี่ก๊อฟก็ต้องบอกเลยว่านั่งสบายเบาะเนี่ยใหญ่แต่กระชับก็คือเบาะเนี่ย
ครับ ครับ
ชายของเบาะตรงเนี้ยเกือบถึงช่วงข้อพับหัวเข่าเลยนะครับ
อ่าทำให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นเนาะ
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมนั่งฝั่งเนี้ยผมนั่งถนัดแล้วแหละ
ครับ ครับ
แต่ผมมานั่งฝั่งเนี้ยแล้วผมนั่งไม่ถนัดแล้วผมหาหาหาที่ปรับเบาะไฟฟ้าไม่เจอครับพี่ก๊อฟ
ครับ อ๋อเป็น manual นะครับฝั่งนี้
อ๋อโหรถล้านสองเป็นแมนนวล
อ่า แต่นั่งสบายไงถึงไม่ถึงได้ถึงไม่อ่า
แต่นั่งนั่งสบายจริงครับต้องยอมรับว่า นั่งเบาะนั่งสบายมากแล้วก็กระชับใหญ่แต่กระชับมันมันไม่ได้กระชับเพราะความเล็กนะครับใช่แล้วก็เป็น
ครับ ครับ อ่า
อันนี้ก็ได้หนังกลับเหรอพี่ก๊อฟ
ใช่ครับเป็นหนังกลับ
อ่าเป็นหนังกลับผสมกับกับหนังหนังอ่า
กับหนังหนังหนังแท้เนาะ
มันก็เลยนั่งแบบมันมันเลยกระชับมันมันไม่ลื่น
ครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะอ่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังไฟฟ้าเลยนะครับก็ทำให้ขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับในการ ถอยจอดนะครับเลี้ยวเข้าซองนะครับ
ดีเลยครับอันนี้ดี
ครับ ครับก็น้ำหนักดีเลย
ใช่
เนาะอ่าส่วนหน้าปัดตัวนี้เรือนไมล์นะครับของพี่ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมกับตัวจอ แอล ซี ดี ขนาดเจ็ดนิ้ว
อ๋ออันนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า เป็นอนาล็อกครับอนาล็อก
แต่ Wildtrak เป็น Full แอล ซี ดี นะ
ครับ ก็สวยงามต่างกัน
ใช่ครับอันนี้แล้วก็แล้วแล้วแต่คนชอบเนาะใช่ครับ
อ่าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ ในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางครับน้องเฟิร์สอ่าตัวนี้ของพี่ก็จะมาพร้อมกับตัว หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะรองรับพวก Apple CarPlay Android Auto นะครับก็จะเป็นระบบทัชสกรีนเลย
แต่ในส่วนของหน้าจอของ Wildtrak นะครับเป็นหน้าจอแนวตั้ง
ครับ
ขนาด สิบสอง นิ้ว
อือฮึ
รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับหรือว่าเสียบสายก็ได้
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ของผมเนี่ยสามารถปรับแอร์ได้ทั้งที่หน้าจอแล้วก็แบบแมนนวลเลย
ใช่แต่ของพี่ก็คือก็จะใช้ระบบของการสัมผัสมากกว่านะครับตัวนี้ก็คือที่เขาดีไซน์มาก็คือเนี่ยเราไม่ต้องละสายตา จากข้างหน้า
อันนี้ อันนี้ก็จริง
อ่า
พี่ก๊อฟครับอ่า
ครับ
อันนี้ Athlete ใช่ไหม Triton Athlete ราคาเท่าไหร่นะพี่
ใช่ใช่ ล้านสองเก้าหมื่นแปดพัน
ล้านสองเกือบล้านสาม
ใช่ อันนี้ไม่เป็นอุปสรรคนะ <laughs> ก็คือเวลาใช้งานเนี่ยเราปุ๊บแหมไม่เห็นเลย
อ๋อ
ถูกปะ
เรียบไปเลย
ใช่ แต่ว่า feel ของเราก็คือยังเป็นการ feel แบบการขับกระบะอยู่อ่า
ซึ่งของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรกออโต้โฮอ่าใช่
ออโต้โฮ
ซึ่งช่วยในเวลารถติดอะไรเงี้ยครับเราสามารถปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกได้แล้วรถไม่ขยับนั่นเอง
ครับ อ่าฮะ ครับ เรามาสรุปกันครับ กับเจ้า Triton Athlete นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
กับ Ford Ranger Wildtrak ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาต่างกันอยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
เครื่องยนต์ของ Triton Athlete นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรต่อนาทีครับ จับคู่กับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับเคลื่อน สี่ โหมดด้วยกันนะครับ พร้อมการขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ครับ
สำหรับเครื่องยนต์ Ranger Wildtrak นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันต่อตารางเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ และการขับเคลื่อนทั้งหมด สาม โหมด ก็คือ สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล ครับ
สำหรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ ของตัว Triton Athlete นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับแอป My Connect นะครับ ซึ่งสามารถโทรเข้าโทรออกแบบฉุกเฉินนะครับ สั่งเปิดปิดแอร์นะครับ สามารถเช็คลมยางได้ด้วยนะครับ
ในส่วนของ Ford นะครับ การเชื่อมต่อกับรถก็จะมีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ก็จะสามารถเช็คสถานะรถได้ สั่งสตาร์ทนะครับ สั่งปิด สั่งเปิดรถได้นะครับ นัดหมายเข้ารับบริการได้นะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆ เมื่อรถมีความผิดปกตินะครับ
ในส่วนของหน้าตานะครับ ความเท่ ความหล่อ ความสวยนะครับ ก็จะเป็นส่วนบุคคลและเนาะ
ความชอบส่วนบุคคลเนาะพี่ก๊อฟ
อ่าความชอบส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ว่าจะชอบแบบ Ford หรือว่าชอบแบบตัว Triton Athlete
และในส่วนออปชันต่างๆที่แตกต่างกันนะครับในตัวที่ใกล้เคียงกับ Athlete มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็น Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยแพงกว่า Athlete อยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็อาจจะมีออปชันบางอย่างที่มากกว่า Athlete นะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ Ford ก็ยังคงเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของรถกระบะอยู่ดี ซึ่งอีกนานครับกว่าคู่แข่งจะตามทัน
สำหรับ Mitsubishi ของเรานะครับ ก็ไม่ใช่มีเฉพาะรถ พี พี วี หรือรถกระบะนะครับ ที่เราขายอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับ
ครับพี่ก๊อฟ
ของเรามีทั้งรถเก๋งที่เป็นกลุ่ม Eco Car นะครับ รถไฮบริด อ่า ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ ตัว เอช อี วี ที่กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับ ในเวลานี้นะครับ ก็มีทั้ง Pajero Sport อ่า รถครอบครัวนะครับ ไซส์ใหญ่ของเรานะครับ ของเราก็คือ Market Share ตัวนี้ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีตัวเลือกหลากหลายให้กับลูกค้ามากขึ้นนะครับ แต่คุณเฟิร์สคงไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Ford จะมีแค่ พี พี วี นะครับที่เป็น Everest
ครับ
กับ Ranger นะครับที่เป็นรถกระบะ
อ่าฮะ แต่ว่าการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถนะครับของลูกค้านะครับ ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีของการใช้รถอย่างเดียวนะครับ ยังมีส่วนอื่นๆนะครับ เช่นการบริการหลังการขาย
อันนี้คือจุดสำคัญเลย
นะครับ ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าแบรนด์ไหนบริการเป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้ฟอร์ดจะมีรถที่เปิดตัวใหม่นะ
อ่าฮะ
ผมจะมาขิงอีกรอบหนึ่ง
ได้เลย รอเสมอ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับน้องเฟิร์สนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ก๊อฟนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ เย้